Three Kingdoms Warrior เตรียมสนุกได้บน Bitkub Chain
โลกแห่งการเงินยุคใหม่อุบัติแล้ว cryptocurrency มันคือเหรียญดิจิตอล มันคือเงินยุคใหม่ที่สร้างความมั่งคั่งให้กับตนเองได้ จะสร้างเงินจากหน้าคอมได้อย่างไร จะเป็นเจ้าของบิตคอยน์ได้อย่างไร ถึงเวลาที่คุณจะมีกระเป๋าสตางค์ใบใหม่แล้วหรือยัง Satang Pro Bitkub Binance สมัครเลยใต้คลิปเริ่มต้นได้แล้ววันนี้
สวัสดีครับ อยู่กับผมเต้ NATEE CHALEECHAT อีกครั้งหนึ่งครับ กับเกมนี้ต้องบอกเป็นเกมที่ ดีใจที่ได้พูดถึงเพราะว่าอะไรเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังอีกทีนึง เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับก็เกมนี้นะครับ run อยู่บน chain ที่มีชื่อว่า Bitkub Chain แน่นอนครับว่าเป็น chain คนไทย นั่นก็หมายความว่าเกมนี้พัฒนาโดยคนไทยครับผม แต่เป็นเกมสามก๊กกันนะ แต่ว่าพัฒนาโดยคนไทยนะครับอ่ะปรบมือนะครับผมเรียบร้อยอย่างน้อยผมก็ค่อนข้างสบายใจกับเกมที่แบบอยู่บน Bitkub Chain นิดนึง <laughs> อ่ะกับ chain อื่นๆก็นิดนึงเข้าใจป่ะแต่บน Bitkub Chain มันก็จะสบายใจในระดับหนึ่งโอเคมาไม่พูดพร่ำทำเพลงเรามาดูดีกว่าครับคำเตือนวิดีโอนี้เป็นการรีวิวเท่านั้นนะครับไม่ได้เชิญชวนให้ลงทุนแต่อย่างใดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำด้วยนะครับ อ่ะเดี๋ยวดูนี่เห็นไหมครับพอดีที่หัวผมบังก็คือได้รับการการันตีจาก Bitkub Chain แล้วนะครับว่าอันนี้เป็นเกมจริงๆนะเดี๋ยวจะมีเกิดออกมานะครับผมแต่ว่าวันที่มันจะเปิดเนี่ยยังไม่ได้ บอกชัดเจนนะครับในส่วนนี้ผมแนะนำให้ไปติดตามไว้ก่อน เรียกว่าเป็นเกมเกมหนึ่งที่น่าสนใจในระดับหนึ่งเลยทีเดียวตอนนี้ Bitkub Chain ก็เริ่มจะมีเกมโผล่มาอีกหลายเกมแล้วนะผมก็ยังไม่แน่ใจเรื่องของโทเค็นจะใช้โทเค็นเหมือนกันหมดเลยไหมอย่างMorning Moon Village ก็ใช้ Lumi ใช่ไหมครับผมก็ไม่แน่ใจว่า Three Kingdom Hero เนี่ยใช้ Lumi ด้วยไหมถ้าใช้ด้วยก็ดี นะมันก็ได้แบบเล่นได้แบบมีมิเตอร์เวิร์ด <laughs> อะไรประมาณนี้โอเคผมลองกด play แล้วนะครับกด play ยังไม่ไปนะปุ่ม play ยังไปไม่ได้นะครับคลิกไม่ได้โอเคมาหน้าปกครับทุกคนจะเห็นนะเป็นคงเป้งเลยถือพัดเลยอย่างนี้คงเป้งแน่นอนแต่ปกติจะใส่สีฟ้าๆน้ำเงินน้ำเงินวันนี้เป็นสีเขียวแล้วแต่ art นะ โอเคครับตัว gameplay ครับนี่ทุกคนเห็น gameplay นะครับจะเป็นทีม9+3เอ้า ทำไมไม่เขียนเป็นทีม12ไปเลยทำไมต้องเป็น9+3เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีนึงซึ่งผมก็ยังไม่แน่ใจทำไมต้องเป็น9+3นี่เป็น battle PVP เห็นไหมครับจะมีเหมือนจะเป็นตัวละคร อันนี้น่าจะเป็นพวกการ์ด NFT ทั้งหมดนั่นแหละแต่ว่า3ตัวหลังน่าจะเป็นตัวหลักแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวเสริมที่เรา ใส่เข้ามาได้ถ้าให้ผมคาดเดานะ โอเคมีเรื่อง PVP format ทีมหมดแล้วเหรอเอามีแค่2อันโอเค อันนี้ครับผมมี durable damage knuckle support 3อ๋อโซนนับ support อ่ะอ๋อแสดงว่านี่เป็นโซน support ได้เลยโอเคโอเคโอเคแต่ตัวเกมยังไม่ออกเนอะเพราะฉะนั้นผมยังบอกอะไรมากไม่ได้แต่เดี๋ยวเรามาพูดกันคร่าวๆก่อนว่าจะมีอะไรบ้างครับมีทั้งหมด10คลาสนะครับ10คลาส10คลาสมีอะไรบ้างนี่ดู Assassin ครับนี่ ก็พิเศษก็คือความสามารถตรงรักนี่แหละ อึ๊บ อันนี้อะไรครับผม Advisor นะครับผม Advisor นะก็จะเป็นเหมือนนักเวทขุนพลนี่เป็นนักเวทเนี่ยความคิดแบบดีๆหน่อยก็จะเป็นแบบอิงก็เป็นหลักโอเค กดไงกู อันนี้อะไรครับ Archer นักธนูโอ้โหใช่เลยนี่จูล่งหรือเปล่าหน้าเหมือนนะ <laughs> โอเคก็จะเป็น deck นำเรื่องปกตินะตรงนี้ แล้วก็ Destroyer ครับผม นี่จูล่งของเรานี่เองใช่เลยแล้วก็เป็นสาย HP ค่อนข้างจะหนักหน่อยSpearman ครับผมจะเป็น AGI นี่ริโป้ชัวร์ๆเลย <laughs> สองรู้เลย ไอ้นี่ใครวะเนี่ย <laughs> Royal Guard Royal Guard ชื่อผมไม่รู้จักอะเอ้ยคือช่วงสามก๊กอะมันเป็นช่วงสองช่วงช่วงหลังๆอะผมเริ่มไม่รู้จักตัวละครใหม่ๆแล้ว อย่างพอพ้นห้าพยักมาผมก็ไม่รู้จักใครเท่าไหร่แล้วไงเสียใจอยู่ Swordman ครับ Swordman Swordman น่าจะเป็นใครวะ <laughs> เออ Swordman เดน attack นะ เห็นกันอยู่ โอเค อ่ะ โอเค ก็นี่เป็น10คลาสเดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่งว่า เพราะมันบอกว่า10คลาสเนี่ยมี3คลาสที่เป็นคลาสพิเศษด้วยนะครับผมเดี๋ยวพาไปดูอีกทีหนึ่งอ่ะแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะมาดูในส่วนของ NFT ดีกว่า ซึ่ง NFT ก็เราจะเข้าใจว่าจะมี rarity rate เรียกนะ ระดับความแตกต่างกันนะครับ อย่างเงี้ย rare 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 ซึ่งตรงนี้มัน rare หมดเลยเนาะมีสีเขียว สีเขียวนี่จะเป็นของฝั่งเล่าปี่ผมไม่แน่ใจเรียกอะไรอุ้ยก๊กโจก๊กงอกก๊กผมจำไม่ได้ แล้วก็อันนี้จะเป็นนี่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 เลยโจโฉเลยนี่โจโฉเลย นะฝั่งนี้นะครับผมแล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกทีมหนึ่ง ซุนกวน แล้วก็อันนี้จะเป็นช่วงก่อนที่จะแบบแบ่งไปสามก๊กก็ตั้งแต่ตอน เล่าปี่ เพราะว่าเล่าปี่นี่จะลมแบบเก่งเก่งนิดนึงนะทุกคนก็จะรู้ว่าเล่าปี่ค่อนข้างจะเก่งนิดนึงเป็นสีทองตรงนี้ โอเคมาดูส่วนของ game floor ครับผมจะเป็นอย่างนี้นะ ไม่พูดถึงผ่านไปจบ เพราะว่า game floor ไม่ต้องพูดอะเอาจริงพอถึงเวลาเล่นเกมเดี๋ยวเรามาเองเว้ย <laughs> มาเองได้ tokenomics ครับผมในส่วนของตัวนี้เราจะเรียกเหรียญว่า Dragon Store นะครับผม Total Supply ที่ 100 ล้านเหรียญนะครับผม Play to Earn 50%โอเค ทีมนู่นนี่นั่นประมาณนี้ Partner โอ้ได้ 5%เวลามันเทขายก็ลำบากใจเหมือนกันนะ 5%เนี่ยไม่น้อยนะ ทีม 15%แล้วเงินหมดเทขายกันยับ <laughs> ก็ไม่แน่หรอกครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ ตรงนี้มันมีความเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆนานาได้อยู่ครับ roadmap ครับมา phase 1ครับ Alpha Test นะครับผมแล้วก็ whitelist ซึ่งตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็น phase 1อยู่ phase 2 phase 3 phase 4 phase 5ก็ต้องรอดูอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้ยังไม่เกิดนะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ตอนนี้อยู่ phase 1นะ เกมบน Bitkub Chain อย่างที่ผมบอกก็ถ้าใครมี Bitkub ก็โชคดีไป เพราะว่า Bitkub Chain ถ้าเวลาทำธุรกรรม ถ้าอย่างใน Morning Moon Village อ่ะ มันจะทำธุรกรรมฟรี 200 ครั้งต่อวัน ผมไม่แน่ใจนะ ถ้าเป็นเกมอื่นๆ จะเป็นอย่างนี้ด้วยไหม แต่ Bitkub Chain ที่ผมรู้คือค่าธรรมเนียมถูกมาก เพราะฉะนั้นโอเค โอเคเลย โอเค ถ้าใครอยากเล่น Bitkub เกม Bitkub นะ ผมแนะนำให้สมัครก่อน สมัครไว้เลยนะครับผมสำหรับ Bitkub ผมทิ้ง description ไปแล้วนะอยู่ข้างล่างนะครับผมไปสมัครกันได้ แล้วที่ผมได้ยินข่าวมาคือ USDT ของ Bitkub เนี่ย จะสามารถโอนเป็น chain ของ BEP 20 ได้ ซึ่ง BEP 20 เป็น chain ที่หลาย ๆ คนชื่นชอบมาก เพราะว่าค่าธรรมเนียมถูกอีกเช่นกัน เออ มันจะมีเรื่องพวกนี้อีกเยอะแยะเลย ถ้าใครอยากซื้อรู้อะไรเนี่ยทักมาพูดคุยกันได้นะครับ แต่ว่าวันไหนอยากแบบเฮ้ยนั่งประชุมกันเต้นั่งคุยกันอะไรเงี้ยได้นะ ทักมาคุยกันนะ เดี๋ยวผมจะเปิดห้องพูดคุย meeting กันก็ได้ โอเค อันนี้ก็หมดแล้วครับผมนะในส่วนของหน้าเว็บไซต์ ในส่วนของ white paper นะครับผมขออนุญาตพูดแบบผ่านๆนะ เพราะว่ายังไม่มีอะไรเท่าไหร่ ตัว gameplay ก็จะเป็นแบบนี้ซึ่งทุกคนก็เห็นกันแล้ว เราก็พูดไปที่หน้าเว็บไซต์กันทั้งหมดแล้วนะครับผม ตัวเหรียญน่ะก็เป็นโทเค็นที่ชื่อว่า Dragon Store อย่างที่บอกนะครับผม ให้ดูเท่านี้เท่านี้เท่านี้ ซึ่งมันก็คือหน้าเว็บอยู่แล้วเว้ย แต่ว่าที่เราจะมาเจาะลึกกันทีจะเป็น NFT card ครับ อย่างที่บอกครับว่าจะมี rate อะไรนะ ความระดับอยู่ที่ระดับอันสูงเลย Legendary ใช่ไหมImmortal Misty แล้วก็ <laughs> Mystical แล้วก็ Rare นะครับผมมี 4 ระดับเนาะ Rare ก็ต่ำสุดแล้วก็ไปสูงสุดอยู่ที่ Mystery นะครับผม เอ้ย Legendary นะครับขอไปด้วย ก็ NFT Hero เนี่ยครับสามารถใช้ได้ในเกม แล้วเกมค่ายของค่ายเนี้ยไอไม่ใช่ค่ายเดียวโทษของ chain เนี้ยมันจะมีเขาเรียกอะไรนะ ตลาดอื่นอะที่เราสามารถซื้อขายกันได้ มันเป็นอะไรที่แบบว้าวมากตอนที่ผมเล่นเกม Morning Moon Village เราสามารถใช้ตลาดนั้นอะซื้อขายของกันได้แบบเอ้ยโคตรแจ๋วอะโคตรแจ๋วจริงนะก็เลยรู้สึกว่าเออโอเคโอเคโอเค อันนี้มาเป็นการงี้ก็เลยน่าสนใจอีกแล้วครับท่าน อ่ะ มาดูคาร์ดกันดีกว่าครับ 10 คาร์ดนะครับ มี Swordman เป็นATK Royal Guard Defense Spearman AGI Destroyer HP Archer Dex Assassin Luck Advisor Inc แล้วก็ คาร์ดพิเศษอีก 3 พิเศษที่ผมบอกนะครับ มีSpy Master Leader แล้วก็ Axeman อ่ะสามอันนี้จะเป็นอะไรยังไง เดี๋ยวรอเกมเปิดก่อน หรือไม่ก็เดี๋ยวรอมีข้อมูลภาพมากกว่านี้ก่อน เดี๋ยวผมจะตามไปดู เดี๋ยวผมจะเก็บตังค์ไว้ แล้วผมจะเล่นเกมนี้อ่ะ หวังว่าเกมนี้จะไม่ทำให้ผมแบบ <laughs> อย่างนี้นะ โอเคครับ มาดูroadmap กัน roadmap เราพูดไปแล้วนะ ตอนนี้อยู่ในส่วนของNFT card แต่เดี๋ยวเราคงได้เล่นแบบ closed beta ถ้าผมได้สิทธิ์เล่น closed beta ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ ผมก็ขอให้ผมได้สิทธิ์นะครับ นะนะจ้า <laughs> นะจ๊ะคลิปBitkub นะจ๊ะ ตอนนั้นก็ให้สิทธิ์ผมมานะ ตอนเล่น Morning Moon Village ก็ขอนี้ด้วยนะนะ <laughs> อะไรเงี้ย ทีม อ่ะ เราพูดถึงทีมเนี่ย อันนี้ผมจะพูดถึงเรื่องทีมเลย มันมีเรื่องที่ตลกมาก ๆ เรื่องหนึ่งเว้ย ที่จริงทีมเนี่ยคือเกมเนี้ยมันมีเกมที่มีการพัฒนาต่อเนื่องมาตั้งแต่ปี 2012 ละ แล้วผมก็เพิ่งมารู้ตอนที่ผมทำคอนเทนต์นี่แหละว่าผมเคยคุยกับผู้พัฒนาเกมนี้เว้ยตั้งแต่ปี 2013 เนี่ย <laughs> เนี่ยที่ผมเปิดอยู่เนี่ย นี่คือผมคุยตั้งแต่ปี 2013 เห็นป่ะ 28 มีนา 2013 โคตรแบบ โคตรนานเลย นั่นเท่ากับว่า เฮ้ย ก็คือเกมนี้นี่ว่า เกมนี้ผมเคยพูดแล้วก็คุยกับเขาตอนสมัยผมอยู่บริษัทFunbox สมัยก่อนแล้วตั้งกี่ปีมาแล้วอะเกือบจะ 9 ปี <laughs> 9 ปีแล้วนะมั้งใช่ป่ะ เออ แล้วสุดท้ายมันกลายเป็นว่า เฮ้ย มีการพัฒนาต่อเนื่องว่ะ มีการพัฒนาต่อเว้ย ตอนนี้กลายเป็นเกม NFT ไปแล้ว นั่นหมายความว่าอะไร นั่นหมายความว่ามันไม่ใช่ว่าเกมที่เราเห็นมาเอ้ย กาเกียนทิ้ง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 วันนี้มันกลับมาครับ เกมเมื่อวานนี้ วันนี้มันกลับมา มันกลับมา มันกลับมา อย่างนี้ครับ อย่างที่ทุกคนเห็นว่าผมเคยคุยกับเขาตอนปี 2013 แล้วตอนนี้มันกลับมาอีกครั้งหนึ่ง เอาแล้วสิครับผม ตรงนี้แหละสำคัญเว้ย นั่นหมายความว่าเราจะ เราจะเห็นว่าจากนี้ไปเราจะเห็นเกมอีกหลายๆเกมที่จะกลับเข้ามากลับเข้ามากลับเข้ามาแม้แต่ Ragnarok ทุกคนก็เห็นนะ ว่าจะมีแบบกลับมาทั้งแท้ทั้งเถื่อนอะไรก็ไม่รู้ โยกงโยกังหรืออะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นห้ามพลาดพลาดไม่ได้เด็ดขาดครับถ้าพลาดไปนี่แบบเสียแน่ๆเลย นี่แหละเดี๋ยวผมบอกคนบอกว่าจริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยต้องบอกว่าตอนนั้นนะผมทำเกมเนี่ย Pocket Ninja ปี 2013 ครับเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะเคยเล่นเกมนี้กันบ้างนะครับตอนนั้นสมัยนั้นผมเป็น GM อยู่เกมนี้นะที่ทุกคนเห็นนี่แหละเนี่ย สนุกอยู่นะแล้วก็ไปคุยกับคนนี้ ว่าเอ้ยเกมดูดีจังอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่ากูเคยคุยกันนี่หว่าแล้วก็ได้รับสิทธิ์ลองทดลองเล่นเกมนี้ด้วยนั่นเท่ากับว่าผมเคยเล่นเกมนี้ตั้งแต่ปี 2013 แล้วเนี่ย แต่ว่าตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะมันไม่ใช่ว่าจะเหมือนเดิมนะครับมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบต่างๆนานามากมายมหาศาลเลยเรียกว่าน่าสนใจมากในระดับหนึ่งเลยทีเดียวก็หวังว่าจะเปิดให้เราเล่นเร็วๆนี้นะครับผมก็เตรียมตัวเล่นกันอยู่นะครับถ้าใครชอบในส่วนของคอนเทนต์นี้ก็ฝากกด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับถ้าเห็นอยากเล่นเกมอะไรหรืออยากให้ดูเกมอะไรทักมาบอกกันได้นะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ